สวัสดีครับ การเดินทางของพ่อมดแม่มดในโลกเวทมนต์มีอยู่หลายวิธีครับ ทั้งการหายตัว กุญแจนำทาง หรือว่าการขี่ไม้กวาด แต่คลิปนี้บ่นหนังจะพาไปเจาะลึกการเดินทางด้วยผงฟลู ที่ถือว่าเป็นการเดินทางสามัญประจำบ้านของพ่อมดแม่มด แต่ก่อนที่จะไปดู แอดแนะนำให้หยิบแว่น Ophtus Zero มาใส่ก่อน แล้วจะได้ดูคลิปของแอดกันแบบยาวๆไปเลย Ophtus Zero แว่นถนอมสายตาด้วยเลนส์สีเหลืองอ่อน Retina X Amber ที่สามารถป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์และมือถือ ทำให้ไม่ล้าไม่แสบตาเวลาจ้องจอนานๆ เหมาะมากครับสำหรับเกมเมอร์และคอหนังเหมือนกับแอด ใส่ดูแฮร์รี่ได้แบบยาวๆ แปด ภาครวดก็ยังได้ ที่สำคัญคือขาแว่นของ Ophtus Zero ขึ้นชื่อว่าบางที่สุดในโลก มีน้ำหนักเบา สวมใส่สบาย แถมยังแข็งแรงทนทาน บิดงอหรือเผลอนั่งทับ ก็ไม่แตกไม่หักด้วยนะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook slash Ophtus พิเศษสำหรับแฟนๆบ่นหนัง ใช้โค้ดบ่นหนังแจ้งไปที่เพจ Ophtus รับส่วนลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทครับผงฟลูหรือ Floo Powder คือผงวิเศษประกายระยิบระยับ ที่พ่อมดแม่มดใช้ในการเดินทางผ่านเครือข่ายผงฟลู ซึ่งจะเชื่อมต่อกับบ้านและอาคารของผู้วิเศษแทบทุกหลัง พ่อมดแม่มดเพียงแค่ใช้ผงฟลู พวกเขาก็สามารถเดินทางจากเตาผิงต้นทางไปยังเตาผิงปลายทางได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสาร พวกเขาสามารถมุดหัวจากเตาผิงต้นทาง และโผล่ไปพูดคุยกับอีกบุคคลที่อยู่เตาผิงปลายทางได้ หรือแม้แต่การสนทนาผ่านเตาผิงเหมือนโทรศัพท์ก็ทำได้
แต่แฮร์รี่ไม่เคยเดินทางโดยใช้ผงฟลูมาก่อนนะฮะ
ผงฟลูเหรอ
อ๋องั้นลูกไปก่อนรอนแฮร์รี่จะได้รู้ไว้ อ่ะ
วิธีใช้ผงฟลูและข้อพึงระวัง หยิบผงฟลูขึ้นมาหนึ่งกำมือเล็กๆ แล้วโยนไปในเตาผิงที่มีไฟลุกไหม้อยู่ จากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น เปลวไฟจะกลายเป็นสีเขียวมรกตทันที จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าเปลวไฟยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็ถือว่าเครือข่ายผงฟลูยังไม่พร้อมที่จะทำงาน หากก้าวเข้าไปก็อาจเกิดการเผาไหม้ได้ เมื่อเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียว พ่อมดแม่มดก็เพียงแค่ก้าวเข้าไปในเตาผิง เก็บข้อศอก หลับตา อย่ายุกยิก จากนั้นก็ตะโกนบอกชื่อสถานที่ที่จะไปอย่างชัดถ้อยชัดคำ เพียงไม่กี่วินาที ผงฟลูก็จะพาร่างของพวกเขาไปยังเตาผิงปลายทาง
อย่าลืมแล้วว่าต้องพูดให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ตรองไอไอกอน
ผงฟลูที่โยนไปในเตาผิงจะใช้ได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากใช้อย่างไม่ถูกวิธี หรือบอกชื่อสถานที่ไม่ชัดเจน ก็มีโอกาสอย่างมากที่พ่อมดแม่มดจะไปจบลงตรงตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง ใกล้หรือไกลก็ขึ้นอยู่กับการออกเสียงสถานที่นั้นๆ
โอ้แฮร์รี่โล่งอกไปที หวังว่าเธอคงไม่หลงไปไกลนะ
และระหว่างเดินทาง ผู้ใช้ควรหลับตาตลอดการเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขม่าเข้าตา ควรเก็บข้อศอกให้ชิดลำตัว เพราะอาจจะไปกระแทกกับเตาผิงที่พวกเขาพุ่งผ่านไป และอย่ายุกยิกหรือตื่นตระหนกมากเกินไป ผู้ใช้ต้องมีสมาธิเพื่อเลี่ยงการลุกออกจากเตาผิงที่ไม่ถูกต้อง การเดินทางโดยเครือข่ายผงฟลูเป็นวิธีเดินทางที่เร็วกว่าไม้กวาด แต่ช้ากว่าการหายตัวครับ อย่างไรก็ตาม การใช้ผงฟลูไม่ยุ่งยาก และไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบอนุญาตเหมือนกับการหายตัว เพราะผงฟลูถือว่าเป็นขนส่งพ่อมดขั้นพื้นฐานที่บ้านทุกหลังควรมี อย่างเช่นคุณนายวิสลีย์คอยซื้อผงฟลูติดบ้านไว้เสมอ โดยเธอเก็บผงฟลูไว้ในกระถางดอกไม้ที่วางไว้บนหิ้งเหนือเตาผิงในครัว ต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ผงฟลู ผงฟลูถูกประดิษฐ์และคิดค้นโดยแม่มดอิกเนเซียไวสมิธในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม การผลิตผงฟลูถูกควบคุมอย่างเข้มงวด บริษัทที่ชื่อว่าฟลูพาวเป็นบริษัทที่ผูกขาดและได้รับอนุญาตให้ผลิตผงฟลูเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นในประเทศอังกฤษ สำนักงานใหญ่ของฟลูพาวตั้งอยู่ที่ตรอกไดแอกอน การผลิตผงฟลูถือเป็นเรื่องลึกลับ หากพ่อมดแม่มดมีคำถาม หรือหวังว่าจะไปที่หน้าบริษัทฟลูพาวและพูดคุยกับพนักงานหรือใครก็ตาม พวกเขาก็อาจจะผิดหวังได้ เพราะจะไม่มีใครเปิดประตูต้อนรับและตอบคำถามพวกเขา ไม่เคยมีรายงานเรื่องการขาดแคลนผงฟลูครับ ตลอดหลายร้อยปีมานี้ ผงฟลูไม่เคยขาดตลาด นอกจากการผลิตยังเป็นเรื่องลึกลับ ราคาของผงฟลูก็ไม่เคยขึ้นเลย เป็นเวลากว่าร้อยปี มันมีราคาอยู่ที่ สอง ซิเกิลต่อหนึ่งช้อนตวงเท่านั้น ทุกครอบครัวก็เลยมีผงฟลูติดบ้านไว้ เพราะมันเป็นขนส่งที่ราคาย่อมเยา จับต้องได้ แถมยังรวดเร็วเสียด้วย ส่วนผสมหลักของผงฟลูเป็นความลับครับ แถมยังได้รับการดูแลและปกป้องอย่างใกล้ชิด แน่นอนว่าพ่อมดแม่มดหลายคน พยายามที่จะผลิตผงฟลูด้วยตัวเอง และหวังที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับบริษัทฟลูพาว แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปจบลงที่โรงพยาบาลเซนต์มังโกอย่างน้อยปีละครั้ง ด้วยอาการบาดเจ็บทางเวทมนต์ที่เรียกว่าฟอกฟลูหรือฟลูเทียม ถึงแม้ตัวอย่างการบาดเจ็บจากการทดลองทำผงฟลูปลอมจะมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็มีพ่อมดแม่มดหัวดื้อหลายคน พยายามอย่างไม่ลดละที่จะเลียนแบบผงฟลูให้ได้ รัตเทอร์ฟอร์ดพก โฆษกของโรงพยาบาลเซนต์มังโก เขาทนไม่ไหวและออกมาแถลงการว่า แค่สองซิเกิลต่อหนึ่งช้อนตวงเท่านั้นท่านทั้งหลาย โปรดหยุดขี้เหนียว หยุดโยนผงเคี่ยวลูนสพัวลงไปในกองไฟ หยุดระเบิดตัวเองออกจากเตาผิง ถ้ายังมีพ่อมดแม่มดมาที่นี่ด้วยอาการถูกไฟไหม้ที่ก้น ผมสาบานว่าผมจะไม่รักษาให้แน่นอน แค่สองซิเกิลต่อหนึ่งช้อนตวงเท่านั้น เครือข่ายผงฟลู การเชื่อมต่อเตาผิงกับเครือข่ายผงฟลูต้องได้รับการอนุญาตจากกระทรวงเวทมนต์ก่อน ซึ่งกระทรวงเวทมนต์จะทำหน้าที่บำรุงรักษา ตรวจสอบ ควบคุมเครือข่าย และป้องกันไม่ให้เตาผิงของมักเกิลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนั้นพวกเขายังมีอำนาจคอยสังเกต และดักฟังบทสนทนา โดยพนักงานที่ว่าจะรู้จักในชื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมเครือข่ายผงฟลู ในฮอกวอตส์เตาผิงที่อยู่ในห้องของศาสตราจารย์แต่ละคนจะสามารถเชื่อมต่อและเดินทางไปหากันได้ และเวทมนต์ที่ดัมเบิลดอร์ร่ายไว้เพื่อปกป้องปราสาท จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ใครก็ตาม ใช้เตาผิงออกไปนอกปราสาท หรือคนภายนอกเข้ามาในปราสาทได้ แต่จะสามารถสื่อสารและพูดคุยผ่านเตาผิงได้ แม้แต่กับเตาผิงนอกปราสาท เหมือนที่ซีเรียสแบล็กใช้เตาผิงติดต่อพูดคุยกับแฮร์รี่โดยโผล่มาแค่ส่วนหัว แต่เขาจะไม่สามารถข้ามผ่านเข้ามาในฮอกวอตส์ได้
ซิเรียส
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และ เก้าสิบหก เจ้าหน้าที่ควบคุมเครือข่ายผงฟลูมีบทบาทอย่างมากนับตั้งแต่คอร์เนเลียส ฟัดไม่ไว้วางใจดัมเบิลดอร์ โดโลเรส อัมบริดจ์ได้มอบหมายให้พวกเขาจับตาช่องทางการสื่อสารในฮอกวอตส์ทั้งเข้าและออก โดยเฉพาะเครือข่ายผงฟลู เตาผิงทุกแห่งในฮอกวอตส์ถูกสังเกตการยกเว้นของอัมบริดจ์แห่งเดียว
เราทำไงดี
คงต้องใช้เครือข่ายผงฟู
แต่อัมบริดจ์สั่งให้คนเฝ้าเตาผิงทุกอันนะ
ไม่ใช่ทุกอัน
ผงฟลูกับเหตุการณ์สำคัญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แฮร์รี่ได้รู้จักผงฟลูเป็นครั้งแรก ตอนที่เขาและครอบครัววิสลีย์ต้องเดินทางด้วยผงฟลูไปยังตรอกไดแอกอน และเพราะเป็นครั้งแรกของแฮร์รี่ ข้อพึงระวังในการใช้ที่ควรจะทำตามอย่างเคร่งครัด อย่างเช่น ต้องหลับตา เก็บข้อศอก อย่ายุกยิก อย่าตื่นตระหนก และต้องพูดชื่อสถานที่อย่างชัดถ้อยชัดคำ ทุกอย่างที่กล่าวมา แฮร์รี่ทำไม่ได้เลยสักข้อสุดท้ายเขาก็เลยไปโผล่ที่เตาผิงร้านบอเจนและเบิร์ก ร้านขายของศาสตร์มืดในตรอกน็อกเทิร์น แฮร์รี่รู้สึกเหมือนถูกดูดลงท่อน้ำขนาดมหึมา ตัวหมุนติ้ว เขาพยายามเบิกตาให้กว้าง แต่แสงแปรปราบสีเขียวที่หมุนไปรอบๆ ทำให้รู้สึกคลื่นไส้ อะไรอย่างหนึ่งฟาดถูกข้อศอก เขารีบหุบศอกแนบตัว ตัวยังหมุนต่อไปเรื่อยๆ แฮร์รี่หยีตาหลังกรอบแว่น มองภาพเตาผิงเรียงรายพล่าพลาย เห็นห้องที่อยู่พ้นเตาผิงไปแวบๆแซนด์วิชเบคอนเริ่มปั่นป่วนอยู่ในท้อง เขาหลับตาอีก หวังว่ามันจะหยุด และแล้ว เขาล้มขมำไปกองอยู่บนพื้นหินเย็นเฉียบ และรู้สึกว่ากระจกแว่นตาแตก ห้องแห่งความลับ บทที่สี่ ที่ร้านตัวบรรจงและหยดหมึก
เขาพูดว่าไงนะ
ตรอกไอแอกอน
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ความแตกต่างระหว่างภาพยนตร์กับหนังสือในเหตุการณ์นี้ก็คือ ในภาพยนตร์แฮร์รี่กำผงฟลูไว้ก่อน แล้วก้าวเข้าไปในเตาผิง จากนั้นก็เอ่ยชื่อสถานที่พร้อมกับสาดผงฟลูลงไป จากนั้นก็เกิดเปลวไฟและร่างของเขาก็หายวับไป แต่ในหนังสืออย่างที่บอกไปครับ แฮร์รี่กำผงฟลูแล้วสาดไปในเปลวไฟ และรอให้มันกลายเป็นสีเขียวก่อน จากนั้นก็ก้าวเข้าไปในเปลวไฟ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนสายลมอุ่นๆ จากนั้นก็เอ่ยชื่อสถานที่ออกมา ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องทำงานของสเนป สเนปพยายามเค้นความจริงกับแฮร์รี่เรื่องแผนที่ตัวกวน แต่เขาก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์เผยความลับกับแผนที่ได้ เขาก็เลยกำผงฟลูแล้วสาดไปในเปลวไฟที่เตาผิง เขาเรียกชื่อลูปินอย่างเรียบๆ ลูปิน ผมขอคุยด้วยหน่อย วินาทีต่อมา รีมัสลูปินก็ก้าวออกมาจากเตาผิงของสเนป พร้อมกับปัดผงขี้เถ้าออกจากเสื้อคลุมยับยุยี่ของเขา ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน เหตุการณ์นี้ต่างจากหนังสือครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่ที่ทางเดินมืดๆในปราสาท
ผมเพิ่งจะริบเอาของกลางที่น่าสงสัยชิ้นหนึ่งมาได้จากคุณพอตเตอร์ ลองดูสิลูปิน คิดว่าคุณคงเชี่ยวชาญกับเรื่องพวกนี้
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อาร์เธอร์ วิสลีย์ เฟร็ด จอร์จ และรอน วิสลีย์ ได้ใช้ผงฟลูเดินทางมาที่เตาผิงบ้านเดอร์สลีย์เพื่อมารับตัวแฮร์รี่ และขออนุญาตพวกเขาในการพาแฮร์รี่ไปดูเกมแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพ ซึ่งเป็นการขอใช้เครือข่ายผงฟลูกับเตาผิงมักเกิลชั่วคราว แต่ก็เกิดความโกลาหลขึ้นเมื่อเตาผิงของพวกเดอร์สลีย์นั้นปิดตาย พวกเขาเลิกใช้เตาผิงและหันมาใช้ฮีเตอร์แทนนานแล้ว พวกวีสลีย์ที่ใช้ผงฟลูเดินทางมาแล้ว ก็เลยติดแงกอยู่ในเตาผิง ท้ายที่สุดอาร์เธอร์วีสลีย์ก็ใช้คาถาระเบิดเตาผิง จนทำให้ห้องรับแขกของพวกเดอร์สลีย์เละไม่มีชิ้นดี ซึ่งในภาพยนตร์ภาคถ้วยอัคนี เหตุการณ์นี้ได้ถูกตัดออกไปทั้งหมดครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า ซีเรียส แบล็ก ได้ใช้ผงฟลูเพื่อติดต่อสื่อสารกับแฮร์รี่ ครั้งแรกเขาโผล่มาแค่หัวที่เตาผิงห้องนั่งเล่นบ้านกริฟฟินดอร์ เพื่อพูดคุยกับแฮร์รี่เรื่องการประลองเวทไตรภาคี
ซิเรียส อ่ะอย่า
ฉันมีเวลาไม่มากแฮร์รี่ ขอถามอย่างตรงประเด็นเลย เธอเอาชื่อใส่หรือว่าไม่ได้ใส่ลงในถ้วยอัคนีกันแน่
เปล่าฮะ
ครั้งที่สอง เขาใช้ผงฟลูจากเตาผิงบ้านเลขที่ สิบสอง กลิโมเพลส เพื่อพูดคุยกับแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ เกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์ของอัมบริดจ์ที่เกิดขึ้นในฮอกวอตส์ ซึ่งเหตุการณ์ที่สอง ซีเรียส เกือบถูกอัมบริดจ์จับได้ เธอคอยตรวจสอบเครือข่ายผงฟลูอยู่ตลอดเวลา และเธอก็แอบอ่านจดหมายที่แฮร์รี่ใช้ติดต่อกับซีเรียส จนแน่ใจว่าจะมีการนัดพูดคุยกันคืนนี้ มือหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางเปลวไฟ ไขว่คว้าราวกับว่าจะจับอะไรให้ได้ มือที่นิ้วป้อมสั้นประดับด้วยแหวนเชยๆ น่าเกลียดหลายวง ทั้งสามคนวิ่งหนี แฮร์รี่หันกลับมามอง มือของอัมบริดจ์ยังคงทำท่าทางไขว่คว้าอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ราวกับว่าเธอรู้แน่ๆว่าผมของซีเรียสอยู่ที่นั่นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน และมุ่งมั่นที่จะคว้าให้ได้ ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ สิบเจ็ด กฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แฮร์รี่พยายามใช้เตาผิงของอัมบริดจ์เพื่อตรวจเช็คว่าซีเรียสแบล็กยังอยู่ที่กลิมโมเพลสหรือไม่ ตามคำแนะนำของเฮอร์ไมโอนี่ หลังจากที่เขาเห็นภาพนิมิตว่าซีเรียสถูกโวลเดอมอร์ใช้คำสาปกรีดแทง ทรมานเขาที่กองปริศนาในกระทรวงเวทมนต์ ตอนที่เขาใช้ผงฟลูและโผล่หัวไปที่เตาผิงบ้านซีเรียส เขาได้เจอกับครีเชอร์ และครีเชอร์ก็โกหกเขาว่าซีเรียสไม่อยู่บ้าน แต่แท้ที่จริงแล้วซีเรียสยังอยู่ที่นั่น เขาไม่ได้ถูกจับไปไหน เขาอยู่ห้องใต้หลังคากับบัคบิ๊ก และในตอนนี้เองที่แฮร์รี่ถูกอัมบริดจ์จับได้ และเธอก็กระชากหัวของแฮร์รี่ออกมาจากเตาผิง
จับตัว ได้แล้ว
จับหมอนี่ได้ตอนกำลังช่วยแม่สาววิสลีย์
และตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คอร์เนเลียส ฟัดได้ใช้ผงฟลูเดินทางมาที่เตาผิง ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีมักเกิลอยู่หลายครั้ง ส่วนใหญ่จะมาเตือนเรื่องภัยพิบัติแปลกๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของมักเกิล ซึ่งหาสาเหตุและคำอธิบายไม่ได้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คอร์เนเลียส ฟัดกับรูฟัส กริมเจอร์ ทั้งสองใช้ผงฟลูเดินทางมายังเตาผิงห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีมักเกิลอีกครั้ง นอกจากเดินทางมาเพื่อแนะนำตัวรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนใหม่ให้นายกมักเกิลรู้จัก พวกเขาก็ได้มาเตือนและมาบอกถึงภัยอันตรายทั้งหลายที่เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นของสงครามพ่อมดครั้งที่สอง ทั้งเหตุการณ์สะพานบล็อกเดลถล่ม พายุเฮอริเคน และเหตุการณ์ฆาตกรรมต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากฝีมือผู้เสพความตาย รวมถึงมาแจ้งข่าวว่าพ่อมดฝ่ายมืดที่อันตรายที่สุดในโลกอย่างโวลเดอมอร์นั้นกลับมาและเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของผงฟลูและเครือข่ายผงฟลู ขนส่งพ่อมดสามัญประจำบ้านครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ